กลางความมืดที่เธอไม่เคยคาดคิด เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่ใครหรืออะไรที่กำลังตามเธออยู่ในคืนนี้ เงาปริศนาในความมืดที่ไม่อาจหลบหนีได้กำลังจะกลืนกินทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จัก คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดเผยความลับสุดหลอนในคืนนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเธอจะรอดพ้นจากเงามืดนี้ได้ไหม อย่าลืมกดสมัครสมาชิกและคอมเมนต์ไอเดียของคุณให้เราฟัง เพราะเรื่องเล่าแบบนี้ยังมีอีกเพียบที่รอให้คุณได้ฟัง อย่าพลาด เงาปริศนาในความมืด ความเงียบในยามกลางคืนกดทับท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ใช่ มันคือความเงียบที่แปลกประหลาดน่ากลัวอย่างยิ่งหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่บนถนนเล็กๆในย่านชานเมืองที่ใกล้จะลืมเลือนจากผู้คนทุกย่างก้าวของเธอสั่นไหวด้วยความกลัวทั้งที่เธอพยายามยืนหยัด พยายามจะไม่หลงไปในสิ่งที่ไม่เห็น แต่แล้ว เสียงลมพัดมากระทบข้างหูเสียงนั้นมันเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง มีใครอยู่ไหม ร่างของเธอหันไปในทันทีไม่มีใครแต่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทท่ามกลางการหายใจที่หนักหน่วงของเธอเสียงของกิ่งไม้ที่กระทบกันดังแผ่วเบาเหมือนมีใครซ่อนอยู่ในเงามืดลึกที่สุดของป่า เธอพยายามเดินต่อไปแต่ท่ามกลางความเงียบและความหนาวเย็นมันไม่สามารถหนีไปได้ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ใกล้มากขึ้นหูแทบจะสัมผัสมันได้ อย่าหนี เธอหยุดทันทีชีพจรเต้นเร็วขึ้นน้ำตาลุกพรายขึ้นในดวงตาเมื่อทุกอย่างอยู่ในความมืดจนแทบไม่สามารถแยกแยะได้ สายตาของเธอเริ่มหลบไปมองรอบๆทุกทิศทางพยายามหาคำตอบว่าเสียงนี้มาจากไหนหรือว่าเธอเริ่มจินตนาการไปเอง การเดินกลับบ้านของเธอกลับกลายเป็นการเดินที่อันตรายและน่ากลัวกว่าที่คิดความเงียบปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าไม่มีใครหรืออะไรอยู่เลย แต่มันมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ เสี้ยววินาทีที่เธอเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้ากลับเห็นเงามืดรูปทรงหนึ่งมันเคลื่อนไหวไปข้างหลังเธอ เธอสะดุ้งเงานั้นเคลื่อนที่เหมือนกับจะตามเธอไปทุกย่างก้าว ทำไมเงานั้นถึงไม่หายไปทำไมมันถึงไม่ยอมปล่อยเธอไป เธอรู้สึกได้ถึงการแทรกซึมของมันในจิตใจเธอมันไม่ใช่แค่การตามติดจากข้างหลังแต่มันเหมือนกับมันกำลังเข้าไปในหัวใจของเธออย่างช้าๆยิ่งเดินเร็วขึ้นความรู้สึกที่ถูกจับตามองจากที่มืดก็ยิ่งชัดเจน หากเธอไม่รีบหนีอะไรจะเกิดขึ้น เสียงลมหายใจของเธอดังขึ้นในหูฟังเหมือนจะตึงเครียดไปทั้งร่างกายเธอพยายามเร่งฝีเท้าแต่ร่างกายกลับไม่ยอมไปตามคำสั่งเสียงกิ่งไม้ดังกรอบแกรบทุกครั้งที่เธอก้าวข้างหลังเธอยังคงมีเงาเงาที่คืบคลานตามมาอย่างไม่ลดละ เธอก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นแต่ครั้งนี้มันแตกต่างเงานั้นไม่อยู่ที่หลังแล้วมันอยู่ข้างๆเธอ ทำไมทำไมเสียงของเธอสั่นเครือน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในความมืดนั้นเธอเห็นมาแล้วเงาที่ไม่มีรูปหน้าไม่มีร่างแต่มีแค่การเคลื่อนไหวที่ไม่อาจอธิบายได้ข้างๆตัวเธอเหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งของเธอ จังหวะหายใจของเธอถี่ขึ้นแต่เธอก็ยังไม่หยุดเดินในใจรู้ดีว่าหากเธอหยุดทุกสิ่งจะพังทลายลง เสียงนั้นเสียงที่เคยได้ยินจากเงานั้นเริ่มดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิมแต่คราวนี้มันไม่พูดอีกแล้วมันเป็นแค่เสียงกรีดร้องที่แหลมสูง ราวกับร้องขอความช่วยเหลือจากที่ไหนสักแห่งในมิติที่ไม่มีใครเข้าไปได้ มันคืออะไรเธอพึมพำเบาๆน้ำตาคลอเบ้า มองไม่เห็นมัน แต่เธอกลับรู้สึกถึงมันทุกการเคลื่อนไหวที่ล่องลอยอยู่รอบตัว แสงไฟจากบ้านของเธอเริ่มปรากฏจากที่ไกลออกไปแต่ยังไม่ถึงภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังว่าแสงนั้นจะช่วยปลดปล่อยจากความมืดนี้ เธอเร่งฝีเท้ายิ่งใกล้แสงไฟมากขึ้นความรู้สึกว่ามีบางสิ่งไล่ตามเธอยิ่งชัดเจนขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอห่อเหี่ยวคือร่างที่มันเคลื่อนเข้ามาจากด้านข้าง เธอลืมตาและมองเห็นเงาของมันชัดเจน มันยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้านของเธอแล้ว เงาปริศนาในความมืดกำลังยิ้ม เธอไม่สามารถขยับได้ใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกจากอกสายตาของเธอจับจ้องไปที่เงานั้นมันยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเธอเสียงลมหายใจของเธอดังก้องในหูแม้จะพยายามตั้งสติแต่กลับไม่สามารถทำได้ เงานั้นมันยิ้มยิ้มที่ไม่มีความรู้สึกใดๆชัดเจนราวกับมันมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ไม่ไม่ใช่เธอกระซิบกับตัวเอง ร่างของเธอสั่นสถานมือที่ยื่นไปข้างหน้าเริ่มสั่นเหมือนกับมันจะหยุดอยู่ที่อากาศข้างหน้าไม่ใช่บ้านที่เธอเคยรู้จักอีกแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเบลอไปจากการหลุดออกจากสภาพปกติบ้านนั้นกลายเป็นเพียงภาพลวงตาความมืดรอบตัวกดดันจนเธอแทบไม่หายใจ กลับไปเสียงนั้นเริ่มแผ่วเบาและค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงแปลกประหลาดอีกครั้ง เธอหันหลังไม่อยากเห็นแต่ก็รู้ดีว่าเงานั้นยังคงอยู่ตรงหน้าแม้จะไม่มีร่างที่ชัดเจนแต่มันก็รู้ทุกสิ่งทุกอารมณ์ที่เธอสัมผัสได้ และมันก็รู้ว่าความกลัวของเธอ คือสิ่งที่มันต้องการ ในขณะที่เธอยืนอยู่ที่นั่นมือที่สั่นจับที่ประตูกระทืบลงไปเบาๆใจเต้นขึ้นสูงแต่ไม่มีทางเลือก เธอจะต้องเปิดประตูนี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ขณะที่มือของเธอเกือบแตะที่ลูกบิดเงานั้นเริ่มเคลื่อนไหวร่างที่ไม่มีรูปทรงนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แปลกประหลาดจนไม่สามารถขัดขืนได้ความมืดนั้นกำลังปิดล้อมเธอ แต่เธอก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงกรีดร้องเสียงของตัวเอง ความมืดเริ่มหดหายไปทีละนิดแต่ความรู้สึกที่เธอรู้ มันยิ่งทำให้กลัวมากขึ้น ความมืดเริ่มหลุดลอยไปทีละนิดแต่ก็เหมือนมันไม่ยอมปล่อยเธอไปได้ง่ายๆท่ามกลางความหวาดกลัวที่กดทับทุกอย่างเริ่มหวิวๆและทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นแค่เงาหม่นๆที่ไม่สามารถสัมผัสได้ มือของเธอยังคงยืดออกไปข้างหน้ากำลังจะสัมผัสกับลูกบิดประตูแต่ในเสี้ยววินาทีที่เธอสัมผัสมันเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่แข็งแรงจับมือของเธอไว้ไม่ใช่แค่การดึงดูดจากเงานั้นแต่เหมือนมีแรงที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ขัดขวางทุกการเคลื่อนไหว กลับไปเสียงนั้นอีกครั้งคราวนี้มันฟังดูเหมือนเสียงของใครบางคนที่เธอรู้จักแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใคร เธอลืมตาและเงยหน้าขึ้นเห็นเงานั้นใกล้เข้ามา มันเคลื่อนที่อย่างช้าๆจนร่างของมันเกือบจะสัมผัสได้แล้วร่างไร้รูปทรงนั้นดูเหมือนจะมองเห็นทุกสิ่งภายในจิตใจเธอ มันกำลังเข้าใกล้จนเธอแทบรู้สึกถึงลมหายใจของมันกระทั่งความเย็นเยียบที่มาพร้อมกับมันเริ่มเข้าไปข้างในหัวใจ อย่า เธอพูดเสียงแผ่วแต่อีกครั้งที่มือของเธอพยายามจับลูกบิดประตู เพียงแค่มือเธอสัมผัสกับมัน เธอรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่านร่างกายกระแสที่มาจากเงานั้นเองเหมือนกับมันกำลังจะดึงเธอเข้าไปในโลกที่มืดมิดจนไม่อาจหลุดออกไปได้ เธอหันหลังหนีไปจากมันแต่ทว่าผนังรอบตัวเธอกลับกลายเป็นแค่ภาพหลอกตาทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักกลายเป็นแค่ความเงียบ เงานั้นยังคงยิ้มมันเคลื่อนที่ไล่หลังเธอไปทุกที่ทุกเวลาและไม่ว่าจะพยายามหลบหลีกอย่างไรความรู้สึกที่เธอรู้ ยิ่งรุนแรงขึ้นจนแทบจะทนไม่ไหว ในตอนนั้นเอง เธอเห็นแสงจากไฟของบ้านเริ่มหรี่ลงทีละน้อย ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง แสงจากบ้านเริ่มหรี่จนแทบไม่เห็นมันเหมือนกับความหวังสุดท้ายที่ค่อยๆจางหายไปจากชีวิตของเธอสภาพทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนไปเสียงลมหายใจของเธอดังขึ้นหนักขึ้นยิ่งสะท้อนในหัวของเธอเหมือนกับเสียงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอหันกลับไปมองอีกครั้งเงานั้นยืนอยู่ไม่ไกลจากเธอ ใกล้จนแทบสัมผัสได้แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้งคือมันไม่ได้ขยับอีกแล้ว ทุกอย่างเงียบจนเธอรู้สึกเหมือนเวลาได้หยุดนิ่งความกลัวที่เคยกดทับหายไปและแทนที่ด้วยความรู้สึกของบางสิ่งที่กำลังดูดกลืนเธอเข้าไปทีละนิด เงานั้นยังคงอยู่ใบหน้ามันเริ่มปรากฏหรือจะพูดว่ามันคือการสะท้อนจากความมืดที่เต็มไปด้วยความรุนแรงแต่เธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร มือของเธอยืดออกไปอีกครั้งโดยไม่สามารถควบคุมมันได้มันเหมือนเป็นการพยายามติดต่ออะไรบางอย่าง แต่อย่างไรก็ไม่สามารถสัมผัสได้ ในขณะที่เธอสัมผัสกับความมืดความรู้สึกของการถูกดึงดูดเข้าหามันเริ่มมีมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ความกลัวมันคือความต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในนั้น เธอรู้ดีว่าหากก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวเดียวทุกสิ่งที่เคยรู้จักจะพังทลายไป สายตาของเธอจับจ้องไปที่เงานั้นมันไม่ได้ขยับแต่กลับมองตรงมาที่เธอดวงตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของใคร มันยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มที่เป็นมิตรแต่เป็นยิ้มที่ไม่มีความหมายชั่วขณะนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มจางหายไป เธอหลับตา แต่ก่อนที่ตาจะปิดสนิทเธอได้ยินเสียงหนึ่งดังก้องในหัวของเธอ กลับมา เสียงนั้นดังก้องในหัวเธอราวกับระเบิดทุกสิ่งรอบตัวเธอหมุนวนเหมือนโลกกำลังจะพังทลายภาพของเงานั้นยังคงติดอยู่ในสายตาของเธอมันเคลื่อนไหวช้าๆมาทางเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ กลับมาเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันไม่ได้เป็นแค่คำพูดมันเหมือนจะเป็นคำสั่งจากบางสิ่งที่เหนือความเข้าใจมือของเธอยังคงยืดออกไปข้างหน้าแม้ร่างกายจะสั่นสะท้านแต่จิตใจกลับเหมือนถูกบังคับให้กระทำตามคำสั่งนั้นเธอรู้สึกถึงความเย็นชาที่วิ่งผ่านทุกเส้นประสาทและมันเริ่มดึงเธอเข้าไปข้างในความมืดนั้นกลืนกินร่างของเธอทีละน้อย แม้จะรู้ดีว่าไม่มีทางที่จะหลบหนีจากมันได้แต่เธอยังคงหาทางออกในใจถามตัวเองว่าทำไมถึงต้องเป็นเธอทำไมถึงไม่มีใครอยู่ที่นี่ เธอไม่เคยรู้สึกถึงความสิ้นหวังแบบนี้มาก่อนทุกสิ่งในชีวิตเหมือนจะหายไปจากจิตใจของเธอเหมือนกับว่าเธอกำลังถูกลากลงไปในที่ที่ไม่อาจหลบหนี เงานั้นเริ่มเข้ามาใกล้จนเธอสามารถรู้สึกถึงลมหายใจของมันมันไม่ได้เหมือนคน มันเหมือนกับอะไรบางอย่างที่อยู่นอกเหนือการเข้าใจ เมื่อมันยืนอยู่ตรงหน้าของเธอความรู้สึกของการสูญเสียและความกลัวที่รุนแรงที่สุดเริ่มครอบงำเธอเธอพยายามจะหลับตาแต่มันเหมือนจะไม่สามารถทำได้ สิ่งที่เธอเห็นในตอนนี้มันคือใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายไม่ใช่ใบหน้าของมนุษย์แต่เป็นเงาที่มองเธออยู่ตรงหน้า กลับมาเสียงนั้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนมันจะติดอยู่ในทุกมุมของความคิดเธอ และในขณะนั้นเองเธอเห็นแสงจางๆจากที่ไหนสักแห่งเหมือนกับแสงนั้นกำลังจะหายไป แต่ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรแสงนั้นก็ดับลง เธอยังคงยืนนิ่งไม่มีทางไปไหน แสงที่เคยจางหายไปนั้นกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่แปลกประหลาดมันไม่ได้เป็นแสงที่อบอุ่นเหมือนที่เคยเห็นแต่เป็นแสงเย็นเยียบที่สั่นไหวในความมืดแสงนั้นค่อยๆส่องผ่านเงาของสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เธอหันไปมองมันอีกครั้งเงาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันไม่ใช่สิ่งที่เคยรู้จักไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์มันเหมือนเป็นแค่บางสิ่งที่เกิดจากความมืดความว่างเปล่าในอากาศ กลับมาเสียงนั้นยังคงตามหลอกหลอนเธอแม้จะไม่ดังมากแต่เธอรู้สึกเหมือนมันสะท้อนในจิตใจจนแทบไม่สามารถทนได้ เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงความเงียบที่ทวีความหนาวเย็นทุกย่างก้าวที่เธอพยายามจะเดินต่อไปความรู้สึกที่ไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งนั้นก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เงานั้นค่อยๆเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองเธอไม่สามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้เหมือนโดนบังคับให้เดินไปข้างหน้า ร่างของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยมันเหมือนกับว่าเธอกำลังจะสูญเสียตัวตนของตัวเองเหมือนกับเงานั้นกำลังจะกลืนกินทุกอย่าง ในเสี้ยววินาทีที่เธอกลับมองไปที่มือของตัวเอง เธอเห็นมันเงาของเธอเองที่ไม่ได้เป็นเงาที่คุ้นเคยมันถูกยืดออกไปและมีลักษณะที่แปลกประหลาดยิ่งขึ้นข้อมือของเธอเริ่มหนาขึ้นเหมือนมีสิ่งที่ไม่ใช่เธอค่อยๆเข้ามาครอบงำ ทำไมทำไมเธอร้องออกมาเสียงแหบแห้งแต่มันเหมือนจะเป็นเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งในความมืดนั่นเอง เงานั้นเริ่มยิ้มอีกครั้งยิ้มที่ดูไม่ใช่ยิ้มของมนุษย์ และในขณะที่ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มกลายเป็นภาพพร่ามัวเธอรู้สึกได้ถึงความเงียบที่ลึกที่สุดก่อนที่ทุกสิ่งจะดับไป แสงสุดท้ายหายไปจากชีวิตเธอ ความมืดลึกขึ้นอีกครั้งเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอกลายเป็นความว่างเปล่าเงานั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ในความมืดใบหน้าของมันเริ่มปรากฏชัดขึ้นอีกครั้งไม่ใช่ใบหน้าที่เป็นมนุษย์แต่เป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะมาจากฝันร้ายฝันที่เธอไม่เคยต้องการจะตื่นจากมัน เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังดึงดูดเธอเข้าสู่ความมืดนั้นอย่างไม่สามารถต้านทานได้ข้อมือของเธอยังคงถูกดึงไปข้างหน้าในขณะที่เงาของเธอเริ่มเลือนหายไปจากมุมมองของตัวเอง กลับมาเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งท่ามกลางความมืดที่ไร้เสียงอื่นใดมันทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอรู้สึกถึงการสูญเสียทุกสิ่งที่เคยมีความทรงจำทั้งหมดถูกกลืนหายไปพร้อมกับแสงสุดท้ายที่ดับลงเหมือนกับโลกนี้ไม่มีอีกต่อไปเหมือนเธอกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น ทุกๆลมหายใจที่เธอพยายามดึงเข้าไปร่างกายของเธอเริ่มหนักขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากเธอลงไปในลึกสุดของมัน ทุกการเคลื่อนไหวดูเหมือนจะสูญเสียไปในพริบตา แต่แล้วท่ามกลางความเงียบที่กดทับเธอเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งมันไม่ใช่เสียงจากเงานั้นแต่มันคือเสียงของใครบางคน เธอจะต้องกลับมา เธอเงยหน้าขึ้นรู้สึกถึงแสงอ่อนๆที่เริ่มส่องผ่านจากรอยร้าวในความมืดเงานั้นยังคงอยู่ที่นั่นแต่มันดูเหมือนกำลังพยายามปกป้องบางสิ่งจากเธอหรือเป็นเธอที่กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธอก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งก้าวที่เธอรู้ดีว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอ แต่เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้าความรู้สึกที่แปลกประหลาดก็ค่อยๆเข้ามากระทบจิตใจเธอเริ่มรู้สึกถึงการต่อต้านในตัวเองราวกับมีบางสิ่งบางอย่างภายในจิตใจไม่ยอมให้เธอเดินต่อไป เธอหยุดกลางทางพยายามคิดหาทางออกจากสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความมืดและความเงียบ เงานั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้าขยับตัวอย่างช้าๆเหมือนจะบอกให้เธอเดินไปข้างหน้าอีกครั้งแต่ในความมืดนั้นกลับมีบางสิ่งที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้มันเหมือนกับความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เหมือนกับมันกำลังรอให้เธอทำบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และอันตราย กลับมาเสียงนั้นยังคงแว่วขึ้นในหูเธอไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันเหมือนคำสั่งที่พยายามบังคับให้เธอกลับไปที่เดิม เธอสั่นสะท้านขยับปากพูดออกมาเบาๆทำไมทำไมต้องเป็นฉัน ในขณะที่คำถามนั้นหลุดออกจากปากร่างของเธอก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเหมือนบางสิ่งในตัวเธอกำลังแตกสลายเหมือนร่างกายของเธอกำลังสูญเสียการควบคุมเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงไปในโลกที่ไม่มีวันหลุดพ้น ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวนจนมองเห็นเป็นแค่ภาพเบลอๆเสียงที่เคยได้ยินกลายเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในสมองจนแทบไม่สามารถแยกแยะอะไรออกมาได้ และในขณะที่ทุกอย่างกลายเป็นความว่างเปล่าร่างของเธอก็เริ่มหายไปจากที่เดิมกลายเป็นแค่เงาที่ยังคงอยู่ในความมืด เธอไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้ดีว่า สิ่งนั้นจะไม่ปล่อยเธอไปจนกว่าเธอจะได้คำตอบที่มันต้องการ เสียงที่ดังขึ้นอีกครั้งกลับมา เสียงนั้นยังคงสะท้อนอยู่ในหูเธอเหมือนเป็นคำพูดสุดท้ายจากสถานที่ที่ไม่อาจหลบหนีเธอเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดการเดินทางผ่านความมืดและความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอยืนอยู่ตรงนั้นร่างของเธอเหมือนจะหายไปจากโลกนี้แต่ในขณะนั้นความเงียบที่เคยครอบงำกลายเป็นเสียงที่เธอไม่คาดคิดเสียงของตัวเองที่เรียกหาความหวังจากที่ไหนสักแห่งในความมืดนั้น กลับมา เสียงนั้นดังขึ้นในใจเธอมันไม่ใช่คำสั่งอีกต่อไปแต่มันคือคำถามคำถามที่เธอไม่เคยตั้งใจจะถามตัวเองแต่ตอนนี้มันหลุดออกมาอย่างไม่อาจยับยั้ง เธอหันไปมองเงาที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงบางสิ่งในตัวเธอที่เริ่มหายไปแต่ท่ามกลางความมืดและความลึกลับนั้นเธอกลับค้นพบคำตอบที่รออยู่ในใจของตัวเอง ฉันไม่สามารถกลับไปได้เธอพึมพำเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เงานั้นยังคงอยู่แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เคลื่อนไหวมันเหมือนกับหยุดนิ่งฟังคำพูดของเธออย่างเงียบสงบ ร่างของเธอเริ่มแผ่รังสีของแสงบางๆที่พยายามผลักไล่ความมืดออกไปความมืดที่เคยกลืนกินเธอตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนมันกำลังค่อยๆหายไป เธอรู้สึกถึงการปลดปล่อยจากภายในราวกับเธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวที่เคยครอบงำความมืดที่เคยเป็นตัวตนของเธอกลับเริ่มเลือนหายไป เงานั้นยังคงอยู่ในที่เดิมแต่มันไม่ได้ขวางทางเธออีกแล้ว ฉันจะเดินต่อไปเธอกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจมากขึ้น แสงเริ่มส่องผ่านจากที่ไหนสักแห่งฟื้นคืนสู่โลกที่เธอเคยรู้จักแต่ไม่ใช่โลกเดิมมันเป็นโลกที่ใหม่โลกที่ไม่มีเงาความมืดหรือความกลัว เธอเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้าทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นความมั่นคงในตัวเองที่เธอค้นพบระหว่างทาง และในขณะที่เธอเดินออกไปจากความมืดสายตาของเธอก็เห็นแสงแรกของรุ่งอรุณที่เริ่มส่องขึ้นบนขอบฟ้า มันไม่ใช่แค่แสงจากท้องฟ้าแต่เป็นแสงจากภายในจากความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้และสุดท้าย สุดท้ายเธอก็พบทางออกจากความมืดที่เคยกลืนกินเธอมา โลกใบนี้กลับสว่างขึ้นในที่สุด